60 วินาที รู้ครบ จบเรื่องรถกับมิสเตอร์ B-Quik 3 ข้อเรื่องเครื่องยนต์ที่ไม่ควรมองข้าม 1. เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องใหม่ทุกครั้ง เพื่อเครื่องยนต์ที่สะอาดทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ 2. ตรวจเช็คและเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำ หมั่นตรวจเช็ครอยรั่วของหม้อน้ำและระดับของน้ำยาหล่อเย็น เพื่อการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ดูแลไส้กรองอากาศอยู่เสมอ ไส้กรองอากาศทำหน้าที่เสมือนปอดของรถยนต์ ช่วยดักกรองฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าไปในเครื่องยนต์ ควรดูแลไส้กรองอากาศอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการถอดออกมาเป่าทำความสะอาด และเปลี่ยนใหม่เมื่อครบระยะการใช้งาน พบกับโปรโมชั่นรถแรง 2 ต่อไม่รอแล้วนะ เมื่อซื้อน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรอง เริ่มต้นที่ 690 บาท รับสิทธิ์แลกซื้อไส้กรองอากาศควิกโปรในราคาเริ่มต้น 59 บาท วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2563 สอบถามโทร 1153 ครบทุกบริการเรื่องรถต้องที่ B-Quik